อัปเดตอาการลูกช้างป่าน้องข้าวต้มช่วงวันที่ 16-20 ธันวาคม 2568 อาการข้าวต้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง น้องข้าวต้มสามารถกินนมได้แม้ยังน้อยกว่าปริมาณที่ประเมินไว้ อุจจาระยังเหลวปนเนื้อครีมแต่มีแนวโน้มดีขึ้น และไม่พบภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ทีมสัตวแพทย์ดูแลรักษาอย่างครบถ้วน ทั้งการให้สารน้ำ วิตามิน ยาบำรุงตับ ยารักษาระบบทางเดินอาหาร ยาปฏิชีวนะ ยาลดอาการปวดเกร็งท้อง แคลเซียม การดูแลแผลและแผลกดทับรวมถึงการเลเซอร์บำบัด ด้านพฤติกรรมข้าวต้มมีความร่าเริง สนใจสิ่งแวดล้อม ลุกนั่งได้เอง ขาหน้าทั้งสองข้างเริ่มมีกำลังมากขึ้น สามารถช่วยพยุงเดินออกกำลังกายสั้นๆได้ดีขึ้น พร้อมทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้ทีมสัตวแพทย์ สัตวบาลและเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ยังคงติดตามประเมินอาการวันต่อวัน และดูแลข้าวต้มอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง ขอขอบคุณรายงานจากศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากด้วยค่ะ
อันนี้แหละ